ธนาคารออมสินพร้อมสนับสนุนธุรกิจ SME Startup Thailand
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
อิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น
คุณผู้ชมคะธุรกิจเสื้อผ้าเป็นธุรกิจอีกประเภทหนึ่งนะคะที่ใครหลายๆคนค่ะมักจะโดดเข้ามาเพื่อทำเป็นธุรกิจของตัวเองค่ะและตอนนี้ค่ะเจอก็นั่งอยู่กับคุณเอนะคะสวัสดีค่ะคุณเอค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้คุณเอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อบุปผาท่าสว่างนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าแม่ลูกขวัญใจ แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์ตลาดขายส่งเสื้อผ้ายี่ห้อโอลี่ค่ะ
จริงๆทำไมถึงทำเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเสื้อผ้าล่ะคะ
จริงๆชอบนะคะ ชอบดีไซน์ออกแบบเสื้อผ้าเอง แล้วก็ชอบแบบใส่ที่มันเป็นแบบ ไม่ซ้ำใครอะไรเงี้ยค่ะ
เสื้อผ้าของเราเองอะไรอย่างงี้แต่ว่าสิ่งที่จุดประกายในการชอบเสื้อผ้านี่คือชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วหรือว่าเพิ่งจะมาชอบในช่วงนี้
ใช่ใช่ค่ะ จริงๆชอบไม่ตั้งแต่เด็กๆนะ ต้องประมาณเริ่มสักจบมหาลัย แล้วก็เริ่มมีครอบครัว
แล้วในการออกแบบเสื้อผ้าแต่ละแบบเราออกแบบเองเลยแล้วก็
ใช่ค่ะ
ให้ช่างคนไทยเป็นคนตัดเย็บอะไรประมาณนี้เหรอคะ
ต้องบอกว่าเริ่มแรกเนี่ยเราใช้ช่างจากเมืองไทยในการตัดเย็บนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของเสื้อผ้าที่ขายส่งเนี่ย
อืม
จะเป็นจากคนไทยเริ่มแรกคนไทยทำก่อน
อืม
แล้วถ้าเกิดรับออเดอร์เยอะขึ้นเนี่ยคนไทยเริ่มทำไม่ทันเราก็ต้องบินไปสั่งที่จีน
อืม
อันนั้นจะกำลังการผลิตเยอะขึ้นค่ะ
โอ้โหแปลว่าจริงๆก็คือมีทั้งเรื่องของให้คนไทยทำคนจีนทำคือลองมาหลากหลาย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะทำเรื่องของเสื้อผ้ามากี่ปีแล้ว
เสื้อผ้านี้ต้องบอกว่าตั้งแต่เรียนจบ
ค่ะ
เรียนจบแล้วก็เริ่มทำเลย
ถามก่อนว่าเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้ามาเลยเหรอคะหรือว่ายังไง
ค่ะ ไม่เกี่ยวเลยค่ะไม่เกี่ยวเลย
เรียนจบจากที่ไหนคะ
เรียนจบจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ
ค่ะ
คณะบริหารการเงินไม่เกี่ยวกับเสื้อผ้าเลยใช่ใช่ใช่แต่เป็นคนชอบ
หืมคนละเรื่องเลยไม่เกี่ยวกับเสื้อผ้าเลยแล้วทำไมอ่ะ
แต่งตัว ชอบที่จะแบบมองเสื้อผ้าสวยๆอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืมก็เลยคิดที่จะทำพอเรียนจบมาก็เลยทำร้านเสื้อผ้าเลยเหรอคะเปิดร้านเลยเหรอคะ
แล้ว ใช่ มีแอบไปทำงานประจำอยู่ช่วงหนึ่งสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็ทำควบคู่กับงานประจำไปก็คือเริ่มออกแบบดีไซน์เสื้อผ้าขายเองก่อนที่จตุจักรอันนั้นคือจุดเริ่มต้นจากจตุจักรก็คือขายเพียงแค่อาทิตย์ละ
อืม อ๋อ สองวันอืม
2วันใช่เสาร์อาทิตย์แต่ว่าเป็นประมาณแบบขายส่งเมื่อก่อนจตุจักรจะดังมาก
อืม
เรื่องขายส่งเสื้อผ้าแต่ว่าจะเป็นตอนกลางคืนตลาดกลางคืน
อืมก็จะเป็นแบบขายส่งคือคุณเอกก็เลยทำเสื้อผ้าเนี้ย
อืมใช่อันนั้นเรา ใช่ค่ะ
มาขายส่ง
ใช่ออกแบบเองมีช่างตัดเย็บเองใช่ค่ะ
เหรอ ก็คือแล้วทำไมอยู่ๆคือเอาทำงานประจำด้วยแหละ
ค่ะ
ก็เลยเหมือนเป็นอาชีพเสริม
ใช่อืม
ยังไงอะคือแบบเริ่มจากอะไรอะคะเริ่มจากแบบถ้าเป็นจอยเนี่ยจอยก็จะเป็นความรู้สึกว่าเออเราไม่เคยเริ่มเลยแล้วอยู่ๆเออแล้วอยู่ๆไปเปิดร้านที่จตุจักรเลยนี่มันน่าจะแบบเอ้ยมันต้องแบบเหมือนมีความกล้าเนาะที่จะแบบเสี่ยงจริง
เออ ไม่เหมือนคุณไม่คุ้นเคยใช่ไหมคะอืม ใช่ค่ะ ยิ่งโชคดีด้วยก็คือไปปกติวัยรุ่นไม่ต้องไปเดินจตุจักรอยู่แล้วพอไปเดินก็จะเจอร้านต่างๆก็จะเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้เราว่าเออเราก็อยากเปิดร้านเหมือนกันนะเราก็ไปหาแล้วก็สอบถามหาพื้นที่เช่าก็ได้เช่าแล้วก็มีร้านได้ขายเสื้อผ้าขายส่งทีนี้มันมีวันขายอยู่แค่2วัน
ๆอืม อืม ค่ะ
แล้วเราก็ต้องทำงานประจำแต่ว่ามันก็ขายดีขึ้นเพราะตอนนั้นมันบูมมากตลาดขายส่งตรง
อืม อืม
จตุจักรเราก็เลยลาออก
ก็เลยลาออกเลยถือเป็นงานหลักเลย
ใช่เราจากงานประจำใช่เรางานประจำแล้วก็ทีนี้มันเริ่มว่างแล้วจากขายแค่2วันมันว่างแล้วคราวนี้7วันเลย
อ่า อ๋
<laughs> แล้วจะไปขายที่ไหนดีใช่
อ อันนี้ก่อนก่อนคือเริ่มแรกไปขายที่จตุจักรก่อน
ใช่ค่ะขายแค่2วัน
ขายแค่2 วันทำงานประจำไปด้วยถือว่าเป็นอาชีพเสริม
ใช่ ถูกต้อง ค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นตอนนั้นขายอะไรอ่ะ
อืม ตอนนั้น
ขายขายคือขายส่งคือเสื้อยืดทั่วไปหรือว่าขาย
ไม่เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นสำหรับผู้หญิง
แต่ว่า
ตัดเย็บเองออกแบบเองใช่ใช่ทำ
ตัดอ๋อ ออกแบบเองด้วย
pattern ตัดเย็บอะไรพวกเนี้ย
อืมมันยากไหมอะคือแบบจากที่เราแบบไม่ได้เรียนมา ไม่ได้แบบว่าทำงานก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วไปเอาความรู้พวกนี้มาจากไหนอะคะ
อืมมันก็ต้องเรียนรู้นะเพราะว่าแต่มันก็ไม่ยากนะคะพอดีเรามีช่างมีอะไรพวกเนี้ยค่ะเราก็ไปสืบมาว่าช่างอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็ไปเรียนรู้จากเขา
อืม
แล้วก็เริ่มทำเองบางส่วน
ค่ะ
เรื่องการออกแบบกับทำ pattern แต่เรื่องการตัดเย็บเนี่ยเราก็จะมีช่างที่เขาตัดเย็บให้อยู่แล้ว
แรกๆลำบากไหมเพราะว่าน่าจะพูดคุยกับคนที่ตัดเย็บได้แบบถ้าสมมติว่าคนที่เรียนมาคุณผู้ชมคะถ้าเกิดเรียนมาทางด้านดีไซน์ก็จะรู้ว่าออกแบบมาจะต้องมี
ค่ะ ค่ะ
pattern
ค่ะ
จะต้องเป็นไซส์นี้ไซส์นี้
ค่ะค่ะ
คือต้องบอกคนเย็บเนี่ยได้ถูกต้องแต่ถ้าเราไม่ได้เรียนเนี่ยจะไปพูดกับเขา คือมันน่าจะแบบว่าภาษามันจะตรงกันไหม
ยากยากเหมือนกันตอนแรกก็ไม่เข้าใจจนทำสักช่วงหนึ่งเราก็ต้องไปเรียนเพิ่มแค่พื้นฐานเพื่อให้เราคุยกับช่างได้แค่นั้น
ค่ะ ค่ะตอนนั้นทำเป็นรูปแบบเสื้อแฟชั่นทั่วๆไป
ใช่ ทั่วไปแต่ว่ายังไม่มีแบรนด์ก็คือเป็นปกคอโล่งๆไม่ได้ติดแบรนด์อะไร
ค่ะ อืมขายดีไหมคะ
ก็เริ่มขายดีค่ะตอนนั้นตลาดมันบูมแล้วก็พอสัก2
ค่ะ
ปี2 ปีตลาดมันก็เริ่มเงียบเราก็เริ่มเปลี่ยนที่จะหาที่ใหม่
ค่ะ
แล้วมองแนวโน้มแล้วว่ามันน่าจะไปได้เราก็เลยย้ายแล้วก็ย้ายที่มาอยู่ที่ประตูน้ำ
อืม ไปอยู่ที่ ก็เลยมาทำที่ประตูน้ำอา
ใช่ทีนี้แหละเรามาถูกที่แล้วเพราะว่าประตูน้ำเนี่ยคือแหล่งที่เรามองแล้วว่ามันเป็นตลาดขายส่ง คือเราตั้งใจจะทำขายส่งเสื้อผ้าให้กับแม่ค้าให้เขาไปขายอีกทีนึงอืม
ค่ะ อืม อืม น่าจะเป็นงานถนัดของเรามากกว่า
ใช่ถูกต้องค่ะอืม
นะคะพอมาถึงที่ประตูน้ำเนี่ย จากที่เคยเขาคือคนอื่นเขาน่าจะมีแบบเหมือนจับจองพื้นที่หมดแล้วนะ
ใช่
มีเจ้าเก่าๆที่เป็นแบบว่า คนเก่าแก่ค่ะคุณผู้ชมเขาก็จะมีการต่อยอดให้ลูกให้หลานทำต่อคนเหล่านั้นเขาจะมีค่อนข้างมีความรู้แล้วก็รู้ชำนาญมากกว่าเรา
ใช่ ใช่
แล้วเราเป็นน้องใหม่อ่ะเข้าไปแล้วมันการแข่งขันข้างในมันสูงมากนะ
เยอะมากตรงนั้น
เออ
งานหินเลยค่ะเพราะว่านอกจากจะมีเรื่องค่าเช่าที่ราคาค่อนข้างสูงแพงมากยิ่งทำเลดีราคาก็ยิ่งแพงมากนอกเหนือจากนั้นยังมีเรื่องของคู่แข่งแล้วก็ร้านค้าค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างความโดดเด่น
อืม น่าจะแพงใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
สร้างดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ของเราแล้วก็เลยเริ่มทำแบรนด์เป็นยี่ห้อขึ้นมา
อืม อืม ค่ะ
ชื่อว่า Only ONLY
ค่ะ
แล้วก็เริ่มขายดีเริ่มเกิดในตลาดประตูน้ำใช่ค่ะ
เนาะ ทำระยะเวลาเท่าไหร่คะถึงขายดีขนาดนั้น
หุยหลายปีนะคะ
ก็แบบโหต้องฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่าง
มีใช่ ใช่ค่ะเริ่มทำก่อน2 ปี2 ปี2 ปีนี้ก็ประมาณขายดีระดับหนึ่งก็โอเคค่ะก็พออยู่ได้ใช่
ก็ขายถือว่าพอได้พออยู่ได้
เหมือนเราเริ่มเรียนรู้ว่าโอเคงานขายส่ง
จะต้องเป็นแบบไหน
Quality คุณภาพเป็นแบบไหนดีไซน์เป็นแบบไหนราคาเราจะอยู่ที่ประมาณไหนคู่แข่งเราเป็นยังไงก็เริ่มเรียนรู้แล้วก็พัฒนา
อืม อืม เหมือนพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ค่ะ
ทำให้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าเส้นทางของคุณเอไม่ได้หมดเพียงเท่านี้เพราะว่าเขาก็ทำไปเรื่อยๆเรียกว่าล้มบ้างทำได้บ้างดีบ้างขาดทุนบ้างแต่ก็ไม่มากแล้วก็มีกำไร
ค่ะ ค่ะ
จนถึงกำไรเยอะนะคะ แต่ว่าก็มาพบเจอในเรื่องราวของช่วงเศรษฐกิจที่มันแบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็มีล้มค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับคุณเอกันต่อนะคะว่าเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงค่ะ
เมื่อถึงเวลาต้องจ่ายค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงาน มาที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสสะดวกทั้งนายจ้างและพี่น้องชาวเมียนมา ลาว และกัมพูชา แค่ยื่นเอกสารชำระเงิน และไปรายงานตัวชำระได้วันนี้ถึง 29 กรกฎาคมนี้ ที่
Counter Service.
ถึงเวลาประเทศไทย ปลุกตัวเอง คุณคือคำตอบ จุดชนวนความคิดระเบิดไอเดียสดใหม่ออกมา ลงมือ วาดมัน ออกแบบมัน ทดลอง แก้ไข คิด คิดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ สร้าง สร้างธุรกิจที่โลกนี้ไม่เคยรู้จัก เลิกรอแล้วเริ่มต้น ขับเคลื่อนประเทศไทย ทะยานสู่อนาคต ธนาคารออมสิน พร้อมร่วมลงทุนและให้สินเชื่อกับความคิดสร้างสรรค์ เพื่อพลิกโฉมและขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยธุรกิจของคุณ SME Startup Thailand
เมื่อถึงเวลาต้องจ่ายค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงาน มาที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสสะดวกทั้งนายจ้างและพี่น้องชาวเมียนมา ลาว และกัมพูชา แค่ยื่นเอกสารชำระเงิน และไปรายงานตัวชำระได้วันนี้ถึง 29 กรกฎาคมนี้ ที่
Counter Service.
จุดเริ่มต้นรอยยิ้มเกิดจากการแยก แยก แค่แยกขยะประโยชน์ก็คืนสู่ชุมชน
แม่แม่แยกสิแม่
แยกขยะก่อนทิ้งสร้างรอยยิ้มให้ชุมชน กับโครงการแยกแลกยิ้มที่ปั๊มปตทและ www แยกแลกยิ้ม .com
ถ้าคุณชอบความนุ่มหอมฉ่ำของหมูดำคุโรบุตะ วันนี้เราเสิร์ฟพร้อมพาสต้าเหนียวนุ่ม ซอสครีมเข้มข้น อร่อยพร้อมทาน
นุ่ม
CP Ready Meal หมูดำคุโรบุตะ
อร่อยพร้อมทาน ซีพี เรดดี้มิล หมูดำคุโรบุตะ
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ธนาคารออมสินพร้อมสนับสนุนธุรกิจ SME Startup Thailand
คุณผู้ชมคะมาพูดคุยกันต่อค่ะ ถึงในช่วงนี้นะคะกับคุณเอค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้า ขวัญใจเป็นเสื้อผ้าแม่ลูก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านค่ะที่อยู่ที่ประตูน้ำด้วย
ค่ะ
มาพูดคุยกันต่อตอนที่บอกว่าอยู่ที่ประตูน้ำแล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นก็เริ่มขายดีบ้าง
ขายดี อ่าค่ะ
แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าถือว่าเราเป็นน้องใหม่
ค่ะ
ใช่ไหมคะที่เข้ามาที่ประตูน้ำ
ใช่
ค่ะ เสื้อผ้าตอนนั้นเราขายเป็นอะไรอะคะ
เป็นแฟชั่นผู้หญิงได้ทุกแนวทั้งชุดแสกเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นเน้นจะเป็นแนวเกี่ยวกับผู้หญิงทั้งหมดค่ะใช่ค่ะ
อืม ค่ะ อืม ตอนนั้นเราดูแบบผ้ารู้เลยไหมคะว่าเอ้ยแบบผ้าเป็นแบบไหน
เริ่มจะเรียนรู้มากขึ้นค่ะก็เริ่มเรียนรู้ว่าเปลี่ยนผ้าผ้าลายใหม่เป็นยังไงอันไหนมาอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องตัด
ค่ะ
เลือกผ้าให้มันเข้ากับแฟชั่นเข้ากับที่เขากำลังฮิตกันอยู่ตอนนั้นค่ะ
นะคะพอหลังจากนั้นที่ช่วงที่ขายดีที่สุดแล้วคุณเอกก็บอกว่าก็มีช่วงที่แบบว่า
ค่ะ เกี่ยวกับเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
อืม ค่ะ
แล้วก็มีผลกระทบกับ
กับร้านทุกอย่างใช่ไหมคะ
เสื้อผ้าเราเหมือนกันใช่ใช่ค่ะ
ตอนนั้นที่เหนื่อยๆท้อมีบอกตัวเองไหมอะว่าแบบเป็นยังไงหรือว่าได้รับกำลังใจจากใคร
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีสามีแล้วก็มีลูกนะคะที่เป็นกำลังใจให้ก็คือทำธุรกิจตรงนี้มาค่อนข้างนานแล้วเราก็ไม่อยากจะท้อแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องสู้ต่อ
ค่ะ ค่ะ อืม
มันรู้สึกว่ามันยังมองเห็นช่องทางอยู่ว่ามันยังมีโอกาสที่มันจะ
ค่ะ
ดำเนินไปได้
ค่ะเคยคิดสักแวบไหมว่าโอ๊ยฉันไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะ
มีด้วยเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่ามันเหนื่อยมากๆแล้วก็เราดูแลร้านเองดูแลการผลิตเองเดินทางไปสั่งของเองคือทำทุกอย่างคนเดียวแล้วก็ไปเฝ้าหน้าร้านเองใช่
ค่ะ อืม คือทำเองทุกอย่าง เออ
มันก็เริ่มเหนื่อยแล้วเราก็หยุดนะเราก็พักหยุดไป2
อืม ค่ะ
ปีค่ะ
อือหือ
ช่วงนั้นมีน้องพอดีมีลูกพอดี
ก็เลยแบบออกไปเหมือนเลี้ยงลูกได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็พักผ่อนแล้วก็คิดทบทวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ยอมแพ้นะเพราะว่าเรารักเกี่ยวกับงานเสื้อผ้ามาก
อืมค่ะ อืมค่ะ
เราชอบที่จะเห็นแบบคนนั้นคนนี้ใส่เสื้อผ้า
สุดท้ายก็เลยออกมาเป็นแบรนด์ของ Kwanlai ด้วย
ใช่ใช่ค่ะก็คือ
นะคะ ทำไมถึงทำเสื้อผ้าแม่ลูกเพราะว่า
ตอนนั้นเริ่มพักไป2 ปีแล้วก็กลับมาทำขายส่งอีกรอบหนึ่งที่ประตูน้ำที่เดิมแต่ว่าเปลี่ยนร้านใหม่แต่ยังใช้แบรนด์เดิมเป็น
ค่ะ อืม
Only
ค่ะ
แล้วก็เศรษฐกิจยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตลาดขายส่งเองก็เงียบ
ก็เลยมี ค่ะ
แล้วก็
มีเวลาว่างใช่ไหม
ช่วงมีเวลาว่างตอนนั้นณปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าการขายทางออนไลน์ทาง
<laughs> ค่ะ
Facebook เนี่ย
ค่ะ
คนให้ความนิยมมาก
อืม
ทีนี้เราก็กับคิดว่าเอ๊ะจะขายอะไรดีในเมื่อเรามี
อืม
back อยู่ข้างหลังที่เป็นช่างเป็นการออกแบบเสื้อผ้าพวกนี้ก็เลยคิดว่าเอ้ยเราทำเสื้อผ้าแม่ลูกดีกว่า
อืม อืมค่ะก็แปลว่าชอบที่จะใส่แม่ลูกคู่กันด้วยอยู่แล้วหรือเปล่า
อืม ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยมาเป็นแบรนด์ของ Kwanlai
ใช่
ในเรื่องของราคาทุกอย่างเลย
ค่ะ ใช่
เป็นยังไงบ้าง
ทำเองหมดนะคะก็คือ เนื้อผ้าเนี่ย
อืม
ค่อนข้างที่จะ
อืม
ยากนิดนึงเพราะว่าถ้าเป็นเสื้อผ้าเกี่ยวกับผู้ใหญ่เนี่ยเนื้อผ้ามันจะยังไงก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกี่ยวกับเด็กเนี่ยเราจะต้องมีดีไซน์การเย็บที่ข้างในที่จะต้องไม่มีผลกระทบกับผิวน้อง
ค่ะ อ๋อคือไม่ให้คัน
ใช่ใช่ค่ะ
ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะบางที
การใช่
เด็กเนี่ยก็ต้องคือห้ามคันแล้วมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดระคายเคืองน้องก็จะไม่ใส่เลย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะแม้กระทั่งตัวแผ่นป้ายเองที่เป็นยี่ห้อเนี่ยนะคะยี่ห้อเนี่ยเราก็คือต้องเลือกแล้วก็อาจจะต้องยอมที่จะจ่ายแพงขึ้นหน่อย
ค่ะ อืม
เพื่อให้มันไม่ระคายผิวกับคนใส่โดยเฉพาะเด็กด้วยอะค่ะแล้วเราก็ขาย
อื มค่ะ
ตั้งแต่เด็กที่อายุตั้งแต่ประมาณ1ขวบเนี่ยก็จะมีไซส์ให้น้องแหละ
อืม อืมค่ะอย่างแบบนี้นะคะในเรื่องของการเลือกผ้าล่ะคะคือเราต้องดูยังไงอะคะหรือว่าดูตามเทรนด์นิยม
ค่ะ ต้องดูเทรนด์ด้วยค่ะแล้วก็เรื่องสีสันเรื่องอะไรพวกนี้ค่ะก็ต้องให้มันเข้ากับยุคกับสมัยแล้วก็ให้แบบใส่คู่กันแล้วก็ต้องดูออกมาน่ารักสำหรับแม่ลูกอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะแต่ว่าทำในเรื่องของเสื้อผ้าของขวัญใจนี้มานานขนาดไหนคะ
แบรนด์ขวัญใจเนี่ยจริงๆเนี่ยเพิ่งเริ่มทำนะคะแต่ว่าก็ได้รับการตอบรับดีมากเลย
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ออกมาเรื่อยๆค่ะอย่างนี้บางคนบอกว่าโอ๊ยฉันมีแฟนอยากใส่เป็นเซ็ต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่ลูก
มีค่ะมีครบเซตเลยก็คือให้ใส่เหมือนกันทั้งครอบครัวเลย
อ่า ค่ะอย่างนี้นี่อันนี้ก็จะเป็นชุดของคุณแม
ค่ะ อันนี้ของคุณแม่
่
ใช่ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นถ้าคุณพ่อก็จะใส่ง่ายหน่อยก็จะเป็น
เป็นตัวอย่าง เป็นเช
เสื้อเชิ้ต
ิ้ ตค่ะเป็นเสื้อเชิ้ตหรือว่าแล้วแต่ดีไซน์แต่ละแบบก็จะไม่ค่อยเหมือนกัน
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
ค่ะ
นี่อย่างนี้นะคะเซตหนึ่งนี่ขายแพงมากไหมอะคะ
ไม่แพงเลยค่ะ <laughs> อันนี้เนี่ย
เห็นว่ามีจัดโปรโมชั่นมีอะไรหลากหลายเล่ย
ใช่ใช ช่วงนี้จะมีแถมหมวก มีหมวกเป็นหมวกชื่อให้
อ๋อ
เนี่ยค่ะใช่ค่ะใช่
อย่างนี้ใช่ไหมคะพิมพ์ได้
ใช่มีเป็นชื่อ
อยากให้คุณเอ๋ช่วยฝากร้านทั้งขวัญใจทั้งร้านโอลี่ให้กับคุณผู้ชมด้วยเผื่อคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะไปหาคุณเอ๋ค่ะ
ค่ะได้ค่ะร้านโอลี่นะคะเป็นผลิตเสื้อผ้าขายส่งที่ประตูน้ำนะคะก็ไปแวะไปที่ร้านได้สำหรับแม่ค้าที่อยากจะรับของสินค้าราคาพิเศษแล้วก็สินค้าคุณภาพดีนะคะจากร้านโอลี่ไปขายได้แล้วก็ฝากไว้อีกหนึ่งแบรนด์ค่ะอันนี้เป็นน้องใหม่ นะคะเสื้อผ้าแม่ลูกขวัญใจก็ไป สั่งซื้อกันได้ที่ Facebook นะคะชื่อว่าขวัญใจค่ะ
นะคะก็สามารถพูดคุยแล้วก็ติดต่อกับทางคุณเอ๋ได้เลยนะคะอีกสักนิดแล้วกันค่ะคุณเอ๋คะอยากให้คุณเอ๋เนี่ยให้กำลังใจ กับตอนนี้
ค่ะ
ด้วยยุคของภาวะเศรษฐกิจต่างๆนะคะก็อาจจะมีคนตกงานบ้างหรือว่าบางคนเนี่ยก็ทำงานประจำอาจจะแบบว่าเงินไม่พอใช้เงินเดือนที่ได้อยู่นะคะมีเวลาว่างเนี่ยก็อยากจะไปแบบว่าเหมือนขายของทางอินเทอร์เน็ตบ้างล่ะอยากให้คุณเอ๋ช่วยให้กำลังใจหน่อยว่าเอ๊ะควรจะทำยังไงดี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะจริงๆทุกการทำงานเนี่ยมันก็มีอุปสรรคแล้วก็มีหลายๆอย่างที่เป็นเงื่อนไขที่กว่าเราจะไปประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะจริงๆอยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจแล้วก็อดทนทำอย่างตั้งใจจริงๆอะค่ะยังไงก็ต้องประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะเราทั้งสองคนเป็นกำลังใจให้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ยังมีกำลังใจจากคนรอบข้างอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมมองหากำลังใจนั้นแล้วก็สู้ต่อไปค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเอนะคะเจ้าของร้านเสื้อผ้าขวัญใจแล้วก็โอลี่มากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะกลับมาพบกันได้ใหม่ค่ะกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมง 25 นาทีทางททบ 5 แห่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะจอยแล้วก็คุณเอ๋ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณสินเชื่อประชาชนสุขใจจากธนาคารออมสิน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ร้านอิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น ผลิตภัณฑ์อาหารซีพี ซีพีเติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดของขวัญ
คัลเลอร์โก สุดยอดผู้นำนวัตกรรมดูแลภายในเครื่องหนังอันดับหนึ่งของโลก